พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
โลกของเราเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขึ้นทุกวัน มนุษย์จึงคิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อมาใช้แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด ช่วยให้เรามีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้น อุตสาหกรรมการทำความสะอาดก็เช่นกัน PRAPAT คือผู้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ Cleaning Hygiene Solutions ในภาคอุตสาหกรรมการบริการ และอุตสาหกรรมอาหารที่ครบวงจรที่สุดในประเทศไทย และกลุ่มประเทศอาเซียน
สวัสดีครับ บริษัท PRAPAT เป็นบริษัทของคนไทยเล็กๆนะครับ ตั้งขึ้นมาเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว เนื่องมาจากว่าเรียนมาทางด้านนี้นะครับทางด้านวิศวะและด้าน chemical ด้วยนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำงานกับบริษัทข้ามชาติเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกเลยนะครับทำงานอยู่หลายปี ก็เลยมองเห็นว่าการทำธุรกิจด้านน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งกับประเทศของเรา แล้วเราก็มีความรู้มีความเชี่ยวชาญได้รับการฝึกอบรมจากบริษัทระดับโลกนะคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราน่าจะทำธุรกิจนี้ได้ ก็เลยถึงเวลาก็เลยรวบรวมเพื่อนๆเพื่อนๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ไม่ใช่ครอบครัวนะครับ ก็มาทำธุรกิจจดทะเบียนเพียงล้านเดียวครับ ตอนนี้ก็ สามสิบสี่ ปีแล้ว จากตรงนั้นถึงตรงนี้เนี่ยเราก็เติบโตมาได้เรื่อยๆ ก็เป็นเป็นโชคดีนะครับ ที่เมืองไทยเนี่ยก็มีการเติบโตด้านการท่องเที่ยว เป็นครัวโลกเป็นผู้นำด้านอาอาหารเนี่ยสินค้าของเราก็เลยเจาะไปในส่วนของสองส่วนเนี่ยนะครับ ก็คือสันทนาการการท่องเที่ยว แล้วก็โรงงานอาหารปรากฏว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เติบโตตลอดมานะครับขณะนี้ก็ถือว่าผู้นำนะครับในด้านสองกลุ่มอุตสาหกรรมด้านทำความสะอาด ตอนนี้เราใช้ความเข้าใจกับลูกค้าว่า PRAPAT เนี่ยเป็น cleaning Hygiene Solution อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องความสะอาด แล้วก็เรื่องการฆ่าเชื้อสุขอนามัยเนี่ยเราจะมุ่งไปทางด้านนั้น สามสิบ กว่าปีนะครับที่เราทำธุรกิจมาเนี่ยผ่านหลาย ๆ อย่างเป็นกึ่งๆนะครับที่จะเรียกว่า transform ก็ได้ จากบริษัทเคมีเล็ก ๆ เนี่ยนะครับแล้วเราก็ขยับมาเป็นน้ำยาทำความสะอาด จากน้ำยาทำความสะอาด เน้นหนักด้านซักรีดนะปรากฏว่าลูกค้าที่เป็นโรงแรมพอใจสินค้าแล้วก็บริการ ก็ให้เราขยายไปทำทางด้านครัว ด้านสระว่ายน้ำด้านแม่บ้าน ด้านวิศวกรรม แล้วก็ขยายตามใจลูกค้านะครับเผลอแป๊บเดียวเราก็เป็นผู้นำในแต่ละด้านในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าเกิดต้องการเครื่องจักรที่เกี่ยวกับความความสะอาด เพราะว่าเท่าที่มีอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีใครรับผิดชอบทางด้านบริการหลังขาย เราก็มาขยับนะครับเครื่องต่างๆ อันเกี่ยวกับความสะอาด เราจะเน้นนะครับเครื่องจักรซึ่งใช้น้ำยากับเรา เราจะดูแลเขาได้ครบวงจร เช่น เครื่องล้างจาน เครื่องขัดถูพื้นนะครับซึ่งระยะหลังเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ดูแลพื้นอาคารโดยใช้คนนั่งขับนะครับ ไม่ใช่ต้องมานั่งจูงตามแบบอดีตนะครับ อันนี้เราเราก็เป็นผู้นำสามารถมาทางด้านนี้ ด้านสระว่ายน้ำนะโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่มีสระว่ายน้ำลูกค้าคงไม่เข้า เราก็ทำทั้งน้ำยาทั้งเครื่องจักรอุปกรณ์ ด้านวิศวกรรม ก็คือน้ำร้อนที่เราอาบเนี่ยเราสามารถทำน้ำร้อนเนี่ยซึ่งใช้พลังงานแค่หนึ่งในสี่ที่เขาใช้อยู่เดิม ก็เป็นการประหยัดรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับผ่านมา สามสิบ ปีเนี่ยเราทำเยอะเลยนะครับ เรียกว่า transform จากน้ำยามาเป็นเครื่องจักร แต่น้ำยาเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ จากน้ำยาเครื่องจักรเนี่ยตอนนี้เป็นยุคอนาคตที่เราจะเดินต่อไปนะครับ ก็คือด้านบริการบริการด้านทำความสะอาด ซึ่งจะต้องใช้น้ำยาของเรา เครื่องจักรของเรา แล้วก็กรรมวิธีซึ่งเราค้นคว้าเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำมาจนถึงอนาคต ซึ่งเราเชื่อว่าตลาดไม่ไม่มีขีดจำกัดนะครับ เพราะว่าความสะอาดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของมนุษย์ มาถึงทางด้านนี้แล้ว ความสำเร็จประการหนึ่งของเราก็คือเรามีช่องทางจัดจำหน่ายที่ดี เรามีตัวแทนศูนย์สาขาเนี่ยเกือบ สามสิบ แห่งทั่วประเทศไทย ตั้งแต่เชียงรายไปจนถึงโกลกเลย เราขยายฐานตั้งตัวแทนเนี่ยรอบบ้านเรา ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยนะครับเกือบ สิบ แห่ง เราไปตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าช่องทางจัดจำหน่ายตัวสินค้า แล้วก็บริการเนี่ยเราคิดว่าก้าวทันกับโลกยุคนี้ พร้อมจะรับการเปลี่ยนแปลง ในยุคต่อไปที่จะเป็นหุ่นยนต์จะเป็น ไอ โอ ที เนี่ยเราก็ได้มีสินค้าบางตัวเตรียมไว้แล้ว การรักษาสิ่งแวดล้อม ระบบน้ำเสียซึ่งเอาน้ำกลับมาใช้ใหม่ใสแจ๋วเลยนี่เราก็พร้อมนั้นหลาย ๆ เรื่องเนี่ยเราคิดว่าบริษัทพีรพัฒน์ของเราเนี่ยพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปในอนาคตในด้านทำความสะอาดครับ จุดเด่นของบริษัทพีรพัฒน์นะครับด้านน้ำยาทำความสะอาด แล้วก็การพัฒนาสินค้าใหม่ให้ลูกค้าต้องการนะคือนวัตกรรมเรียกว่า innovation นะเรามีห้องแลบเรามีทีมวิจัยของเรา ซึ่งทำมาร่วม สามสิบ ปีแล้ว เราจะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ยลงตลาดเนี่ยปีละหลายสิบรายการ ปัจจุบันสินค้าเราคิดเองผลิตเองเนี่ยมีมากกว่า สองร้อย รายในตลาด แล้วเราก็ต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สุดในการแก้ปัญหาให้ลูกค้า โดยการตั้งบริษัทลูกนะตอนนี้มีอยู่ สี่ บริษัทที่จะเชี่ยวชาญแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นเราจะตอบปัญหาได้ทั้งหมดเลยไปแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ เช่น ด้านเครื่องล้างจานเราก็มีบริษัทไทยสจวตดูแลเครื่องล้างจานทั่วประเทศ เรามีบริษัทมิสเตอร์พูดูแลเรื่องสระน้ำทั้งในและนอกประเทศ เรามีบริษัทคาวบติสซึ่งดูแล เรื่องโรงงานอาหารทั่วประเทศเรามีบริษัทอะไรซึ่งดูแลเกี่ยวกับด้านโรงพยาบาลโรงงานซักรีดสี่ส่วนเนี่ยคือฐานกำลังสำคัญซึ่งเราสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เกือบทั้งหมดครับลูกค้ารายใหญ่ของเราก็เป็นกลุ่มของที่เรียกว่าสันทนาการกลุ่มโรงแรมโรงงานอาหารเป็นลูกค้ารายใหญ่งานนมอะไรประเภทนี้เรามีลูกค้าเป็นร้อยรายครับเพราะฉะนั้นถ้าดูในใน list ของเราจะมีเยอะด้านโรงแรมเนี่ยก็มี chain ถ้าเป็น chain ของยุโรปต่างชาติเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะเสียเปรียบคู่แข่งซึ่งเขาเป็น chain ต่างประเทศแต่ต้องแรมในประเทศนะกลุ่มของเป็นโรงแรมของคนไทยนะครับไม่ไม่ต่ำกว่า สองพัน แห่งที่เป็นลูกค้าประจำของเราร้านอาหารเนี่ยครับ chain ที่สำคัญสำคัญมั่วหรือเยอะครับร้านอาหารนี่ก็เป็นประมาณเป็นร้อย chain เรียกว่าจำไม่ค่อยไหวแต่มีเป็นพันรายครับที่เป็นฐานลูกค้าของเรา
ของบริษัทนะครับก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉลี่ยก็ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าด้วยช่วงภาวะโควิดของปี หกสาม งบ ครึ่งปีแรกของทางบริษัทก็ตกลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน ครึ่งปีแรกของปีนี้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้าน กำไรก็ตกนิดหน่อยตามยอดขายที่ตกลง และก็จากสภาพโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาช่วงล็อกดาวน์ไตรมาสที่สอง กำไรเมื่อครึ่งปีแรกก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านเจ็ด ครึ่งปีแรกปีนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้าน ตกลงไปประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับ เงินในส่วนของ ไอ พี โอ ที่บริษัทจะเข้าตลาด ที่ระดม ไอ พี โอ ในตลาดทางบริษัทก็ไปเน้นการลงทุนหลักๆก็สามส่วนใหญ่ ส่วนแรกก็จะเป็นลงทุนในระบบซอฟต์แวร์ ทั้งส่วนของบัญชีและส่วนของการผลิต ในส่วนของบัญชีเราใช้ อี อาร์ พี อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นระบบเล็ก เราก็จะไปลงในระบบใหญ่ ในส่วนของการผลิตเราก็จะไปใช้โปรแกรม SCADA ที่เป็นโปรแกรมผลิต อัตโนมัติ จากปกติที่เราเป็นกึ่งอัตโนมัติ ผลดีที่ได้ก็คือทำให้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมากขึ้นจำนวนการผลิตที่ดี ปกติเนี่ยเราผลิตอยู่ประมาณล้านหกแสนกิโลต่อเดือน ถ้าไม่มีระบบ automation มาใช้ เราก็ต้องขยายโรงงานออกไปอีก เพราะว่ายอดขายที่เราเติบโตขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราต้องขยายกำลังผลิตนั้นในระบบที่เราเอามาใช้เนี่ยต้องก่อสร้างโรงงานเพิ่มขึ้นในส่วนของการผลิตทำให้ลดต้นทุนลงเพิ่มกำลังผลิตได้ประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามถึงห้า ปี ในส่วนที่สองเราจะไปสร้าง warehouse คลังสินค้าพร้อมท่าเทียบ ปกติตอนนี้เนี่ยเราใช้รถขนส่งที่เป็นปิกอัพอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คันต่อวันเพื่อมาส่งในกรุงเทพและปริมณฑลและใช้ หก ล้อ สิบ ล้อ ประมาณเกือบร้อยเที่ยวต่อเดือน เพื่อไปส่งศูนย์ธุรกิจสาขาของเรา ยี่สิบหก แห่งทั่วประเทศทำให้พื้นที่แออัดแล้วก็ใช้เวลาในการขนส่งโลจิสติกจัดเตรียมมาก เมื่อเรามี warehouse ใหม่ เราก็จะลดต้นทุนการเคลื่อนย้าย สินค้าจะได้ไม่ต้องเสียหายเยอะนะครับทำให้ประสิทธิภาพโลจิสติกมากขึ้น ในส่วนที่สามเราเอาไปสร้างสร้างโชว์รูมที่วังมะนาวเพื่อจัดแสดงสินค้าด้านครัวของภาคอุตสาหกรรมปกติตอนนี้เนี่ยในเกี่ยวกับเครื่องครัวเนี่ย ในประเทศไทยมีเฉพาะที่ใช้ตามบ้านเรือนในภาคอุตสาหกรรมที่ใช้ในโรงแรมร้านอาหารยังไม่มี เราก็จะนำเข้าพวกเครื่องครัวที่เป็นเตาแก๊สเป็นหม้อทอด ผัดผักต้มตุ๋นอะไรต่างๆรวมถึง smart combi oven ที่สามารถทำอาหารเสิร์ฟได้เลยเข้ามาโชว์เพื่อรองรับลูกค้าภาคอุตสาหกรรมของเราก็เป็นสามส่วนที่เราลงในอนาคต ด้วยบริษัทเนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำยาทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในโรงงานอาหารและเครื่องดื่มตลอดจนโรงฆ่าสัตว์ในช่วงภาวะโควิดเนี่ยมีบางส่วนที่เป็นโรงแรมที่ใช้ทำความสะอาดลดลงเราก็ขยายลูกค้าใหม่โดยที่ไปส่วนอื่นเพื่อมาทดแทนอาทิเช่นเรามารีแพ็คเป็นขนาดเล็กเพื่อใช้ในตามบ้านเรือนแต่ว่าไม่มีขายในตามท้องตลาดเราจะขายผ่านช่องทางดิจิทัลเท่านั้นใน ไลน์ แอด พีรพัฒน์ Marketplace ทั้งหลาย Shopee Lazada หรือเบนโตะ ในส่วนของน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยของเราเนี่ย ในอุตสาหกรรมอาหารก็เติบโตมากขึ้นในช่วงภาวะโควิดมีความต้องการอาหารเยอะนะครับแล้วก็โรงงานใช้น้ำยาในการฆ่าเชื้อมากกว่าปกติเนื่องจากสภาพโควิดทั้งหลายที่ต้องทำความสะอาดมากขึ้นส่วนแผนในอนาคตเนี่ยจากที่เรา มีตัวแทนอยู่ใน ซี แอล เอ็ม วี ที่ขายอยู่ในปัจจุบันแล้วก็จะเพิ่มไปสู่ เอ อี ซี มากขึ้นอย่างเช่นอินโดนีเซียจริงๆเราเซ็นสัญญาไปแล้วเมื่อตอนปลายปีแต่ว่าเจอภาวะโควิดทำให้ต้องหยุดลงชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยก็สามารถขยายช่องทางไปสู่ต่างประเทศได้มากขึ้นส่วนในประเทศด้วย product ของเราเนี่ยผ่านการวิจัยพัฒนามาอย่างต่อเนื่องทำให้มีผลิตภัณฑ์หลากหลายที่ ไปสู่ท้องตลาดในการทำความสะอาดฆ่าเชื้อซึ่งในภาวะโควิดเนี่ยมันทำให้ลูกค้าต้องใช้มากขึ้นตลอดลูกค้าใหม่ที่เข้ามาที่มีความต้องการจนโรคระบาดผ่านพ้นไปมันก็ต้องอยู่ในภาวะ New Normal ที่ยังต้องใช้น้ำยาของทางบริษัทในการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อต่อไป
ปัจจุบัน
ครับ
PRAPAT นำเสนอ แปด กลุ่มผลิตภัณฑ์และบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการต่อกลุ่มลูกค้า ประกอบด้วย หนึ่ง ผลิตภัณฑ์กลุ่มซักรีด สารทำความสะอาดผ้า ชนิดน้ำและชนิดผง พร้อมการให้บริการติดตั้งเครื่องป้อนน้ำยาอัตโนมัติ สอง ผลิตภัณฑ์กลุ่มฆ่าเชื้อ สารทำความสะอาดและสารฆ่าเชื้อสำหรับกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม เช่น โฟม สาร ซี ไอ พี สารหล่อลื่นสายพาน พร้อมการติดตั้งระบบเครื่องจักรอุปกรณ์ฆ่าเชื้อ สาม ผลิตภัณฑ์กลุ่มครัว เครื่องล้างจาน เครื่องล้างแก้ว อุปกรณ์และสารทำความสะอาดด้านครัว พร้อมงานบริการทำความสะอาดศูนย์อาหารและโรงอาหารครบวงจร สี่ ผลิตภัณฑ์กลุ่ม Building Care เครื่องจักร อุปกรณ์ และสารทำความสะอาดทั่วไปในทุกพื้นที่ใช้สอยของอาคารที่อยู่อาศัย สำนักงาน และโรงงานอุตสาหกรรม ห้า ผลิตภัณฑ์กลุ่มครัวเรือน อุปกรณ์และสารทำความสะอาดที่ใช้ในครัวเรือนทุกประเภท หก ผลิตภัณฑ์กลุ่มสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำสำเร็จรูป การออกแบบติดตั้งระบบ อุปกรณ์ การตรวจเช็คสภาพน้ำ สารทำความสะอาดและฆ่าเชื้อสระว่ายน้ำ พร้อมงานบริการดูแลทำความสะอาดสระว่ายน้ำ เจ็ด ผลิตภัณฑ์กลุ่มพลังงาน การออกแบบติดตั้งระบบทำน้ำร้อน ประหยัดพลังงาน ฮีทปั๊ม แปด กลุ่มงานบริการ ทีมวิศวกร และทีมเทคนิค ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ ที่พร้อมตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจสอบปัญหา การทดลอง การวัดผล และการให้คำปรึกษา พร้อมการออกแบบติดตั้ง การบริการหลังการขาย และการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรอย่างครบวงจร PRAPAT ได้วางโครงสร้างกลุ่มบริษัทให้มีความเชี่ยวชาญในผลิตภัณฑ์เฉพาะด้านถึง สี่ บริษัทด้วยกัน โครงสร้างของบริษัทในปัจจุบันประกอบด้วย บริษัทไทยสจวตเซอร์วิสเซสจำกัด ผู้เชี่ยวชาญการให้บริการเช่า และจัดจำหน่ายเครื่องล้างจาน และเครื่องล้างแก้วอัตโนมัติพร้อมบริการหลังการขาย บริษัทมิสเตอร์พูจำกัด ผู้เชี่ยวชาญการออกแบบ วางระบบและจัดจำหน่ายอุปกรณ์สระว่ายน้ำคอนกรีต และสระว่ายน้ำสำเร็จรูป บริษัทแควาทิสเอเชียแปซิฟิกจำกัด ผู้เชี่ยวชาญการออกแบบและวางระบบการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม บริษัทแอลไลน์อินเตอร์เทรดจำกัด ผู้เชี่ยวชาญการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อด้านซักรีดในโรงพยาบาล โรงซักอุตสาหกรรม และโรงงานอุตสาหกรรม และเพื่อให้ผลิตภัณฑ์สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายได้ดียิ่งขึ้น PRAPAT ได้ลงทุนห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาทางเคมีที่ทันสมัย เพื่อผลิตสารทำความสะอาดที่มีคุณภาพ และมีมาตรฐานระดับสากล โดยเราให้ความสำคัญในการพัฒนาสูตรของสารสำคัญต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดหรือขจัดคราบ รวมถึงคิดค้นสารทำความสะอาดขึ้นมาใหม่ที่มีสูตรเฉพาะตัวและเหมาะสมกับการใช้งานเฉพาะด้าน พร้อมให้ความสำคัญในการพัฒนากระบวนการผลิต โดยแผนกวิจัยและพัฒนาจะทำการทบทวนและแนะนำการปรับปรุงกระบวนการผลิตใหม่ๆให้ดีขึ้น ซึ่งเป้าหมายหลักคือการประยุกต์เทคโนโลยี Internet of Things มาใช้ในทุกกระบวนการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต PRAPAT จึงผลักดันการวิจัย พัฒนา และสรรหานวัตกรรมสินค้าและบริการใหม่ๆอยู่เสมอ และนี่คือหัวใจสำคัญในการทำงานของเรา โรงงานของเรามีกำลังการผลิต หนึ่งพันสองร้อย ตันต่อเดือน สำหรับผลิตภัณฑ์ชนิดน้ำ และ สี่ร้อย ตันต่อเดือน สำหรับผลิตภัณฑ์ชนิดผง โดยได้รับการรับรองมาตรฐานในระดับประเทศและระดับสากลครบถ้วน พร้อมกันนี้เพื่อให้เราสามารถให้บริการอย่างครบวงจร จึงนำเข้าเครื่องจักรทำความสะอาดหลากหลายประเภท เราได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวแทนจำหน่ายจากผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงจากต่างประเทศ และเป็นที่ยอมรับระดับสากลจากลูกค้าทั่วโลก ลูกค้ามั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพในระดับสากล ด้วยความพร้อมด้านบุคลากร PRAPAT สามารถขยายการตลาดไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยและในกลุ่มประเทศอาเซียน เรามีศูนย์ธุรกิจและสาขา แปด แห่ง และตัวแทนจำหน่าย สิบแปด รายทั่วประเทศ และมีตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศ สิบ รายใน ห้า ประเทศ พร้อมช่องทางจำหน่ายทางดิจิทัล ผ่านทีมขายออนไลน์ E-commerce E-Marketplace and Social Media ต่างๆ กลุ่มลูกค้าของเราจึงมีอยู่ในทั้งกลุ่มภาคธุรกิจ บี ทู บี และกลุ่มภาคครัวเรือน บี ทู ซี ทั้งในและต่างประเทศ PRAPAT มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนธุรกิจและดูแลลูกค้าของเราให้ดีที่สุดไปพร้อมกับการดูแลผู้คนและสังคมรอบข้างเราให้เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน เป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีด้านการทำความสะอาดที่ครบวงจรที่สุดในภูมิภาคอาเซียน Trust in PRAPAT.